มาตุโปสกชาดกพญาช้างเผือกเลี้ยงมารดา นานมาแล้วในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสี มีพระเจ้าพรหมทัตเป็นผู้ครองนคร ครั้งนั้นมีพญาช้างเผือก รูปร่างสง่างาม มีช้าง80,000เป็นบริวาร อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ พร้อมด้วยมารดาที่ตาบอดทั้งสองข้าง และออกหาอาหารกินเองไม่ได้ ทุกวันที่พาโขลงช้างออกหาอาหาร พญาช้างเผือกก็จะคัดเลือกแต่ผลไม้รสดีกลับมาเลี้ยงดูมารดามิได้ขาด
แม่จ๋า ลูกกลับมาแล้วจ้ะ วันนี้มีเถาวัลย์ผลไม้กำลังสุกหวานฉ่ำน่ากินเชียว
ในทุกๆวัน พญาช้างเผือกจะพาโขลงช้างเที่ยวออกหาอาหารลัดเลาะเรื่อยไป เมื่อพบอาหารที่มารดาชอบ หรือมีรสหวานกรอบลูกผลสมบูรณ์ ก็จะโน้มหักกิ่งปลิดผลนั้นลงมา
โอ้โห แม่ของเราต้องชอบแน่ๆ
เมื่อพากันอิ่มหนำสำราญแล้ว ช้างบริวารก็พากันเปล่งเสียงสื่อสารรักกันเป็นทอดๆ แล้วพญาช้างเผือกก็พาโขลงไปยังแหล่งที่พัก ครั้นเข้าสู่ฤดูแล้ง ในถิ่นนั้นอาหารเริ่มลดน้อยลง ไม่ค่อยสมบูรณ์เช่นเคย ทั้งช้างบริวารก็มีเป็นจำนวนมาก จึงยังไม่อิ่มทั่วกัน พวกที่อยู่รั้งท้ายก็พากันส่งเสียงร้องเรียกพญาช้างเผือกเสียงดังมาแต่ไกล ท่านพญาช้าง ท่านพญาช้าง ช่วยพาพวกเราหาอาหารต่อไปอีกหน่อยเถอะนะ พวกเรายังไม่อิ่มกันเลย
เราจะพาพวกท่านเที่ยวหาอาหารต่อไป แต่มีท่านใดบ้างเล่าที่กินอิ่มหนำสำราญแล้ว เราจะฝากผลไม้นี้ไปให้มารดาของเราสักหน่อย
ได้สิ ได้สิ ข้าจะนำอาหารนี้ไปให้มารดาของท่านเอง
เราขอบใจพวกท่านมากนะ
จากนั้นพญาช้างเผือกก็นำพาช้างบริวารออกหาอาหารต่อไป ฝ่ายช้างบริวารที่ขันอาสาเห็นผลไม้น่ากิน ก็เผลออุทานออกมาว่า อุ๊ย น่ากินทั้งนั้นเลย
นี่พวกเจ้า นั่นมันอาหารของท่านพญาช้าง ฝากไปให้มารดาที่ตาบอดนะ พวกเจ้าจะนำมาเคี้ยวกินตามอำเภอใจได้อย่างไรกันเล่า
ข้าว่าท่านพญาช้างคงไม่ว่าหรอก พวกเราเดินทางมาตั้งไกล โอ้ยดูสิ ผลไม้ลูกโต น่ากินน่ะ มันคงจะหวานกรอบน่าดูเลย เจ้าล่ะไม่อยากกินหรือไง ถ้าอย่างนั้นพวกข้ากินเองแล้วกัน อือหือ มันช่างอร่อยอะไรเช่นนี้
โถ น่าสงสารมารดาท่านพญาช้าง
เมื่อพญาช้างเผือกกลับมา ก็ทราบว่าอาหารที่ฝากมาไม่ถึงมารดา ด้วยช้างบริวารพากันเคี้ยวกินเล่นระหว่างทางเสียหมดแล้ว ก็รำพึงว่า
เสียที เรานี้เป็นถึงพญาช้างหัวหน้าโขลง ดูแลช้างบริวารมากมาย แต่ดูแลมารดาไม่ได้ เราคงต้องละทิ้งโขลง เลี้ยงดูแต่เพียงมารดา น่าจะประเสริฐกว่า แม่จ๋า ลูกจะพาแม่ออกจากโขลงนี้ ไปอยู่ด้วยกันแต่เพียงลำพังแม่ลูก ทางป่าฝั่งโน้นเถอะนะจ๊ะ
โถลูกเอ๋ย แม่นี้เป็นภาระของลูกแท้ๆ
แม่จ๋า อย่าคิดเช่นนั้นเลย แม่จะเป็นภาระของลูกได้อย่างไรเล่าจ๊ะ แม่เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่ พระคุณของแม่นี้ท่วมท้นนัก ลูกจะคอยเลี้ยงดูแม่นี้ตลอดไป
แล้วคืนหนึ่ง ท่ามกลางดึกสงัด ขณะที่ช้างบริวารทั้งหลายกำลังหลับสนิท พญาช้างเผือกเห็นก็สบโอกาสจึงรีบไปบอกมารดา
แม่จ๋า วันนี้โอกาสเหมาะแล้ว ลูกจะพาแม่ออกไปจากโขลงนี้ แม่ใช้งวงจับหางลูกไว้นะ ลูกจะค่อยๆพาแม่เดินไป
พญาช้างเผือกพามารดาเดินหลีกเร้นออกไปยังป่าอีกฝั่งหนึ่ง ใกล้เชิงเขาจันโทรณะ
แม่จ๋า แม่พักอยู่ในถ้ำนี้เถิดนะจ๊ะ ลูกจะออกไปเที่ยวหาอาหารมาให้แม่กินเองจ้ะ
ทุกๆวัน พญาช้างเผือกก็จะออกเที่ยวหาอาหารรสดี มีประโยชน์มาเลี้ยงบำรุงมารดามิได้ขาด และมีความสุขอยู่กันตามประสาแม่ลูกเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพรานป่าชาวเมืองพาราณสี หลงป่าเข้ามาหาทิศทางกลับไม่เจอ จู่ๆฟ้าก็คำราม ลมก็พัดหวีดหวิว ใบไม้ปลิวไหวลู่ตามแรงลม เสียดสีกันเสียงดัง ฮือฮือฮือ
เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรนะ
พญาช้างเผือกโบกหูไปมา แล้วชะเง้อมองออกไปตามเสียงนั้น เห็นพรานป่าท่าทางอ่อนล้าเดินมา พญาช้างเผือกจึงเดินแหวกพงหญ้าออกมา
ท่านมนุษย์ผู้เจริญ ด้วยเหตุอันใดเล่า ท่านจึงร้องไห้ออกมาเช่นนี้
ท่านพญาช้างเผือกผู้ใจดี ข้าเนี่ยหลงทางเข้ามาในป่าได้7 วันแล้ว ข้ากลัวจับใจจึงร้องไห้ออกมา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ท่านอย่ากลัวไปเลย ถิ่นนี้เป็นที่อยู่ของเรา เราจะพาท่านไปส่งที่ชายป่าเอง
ข้าดีใจเป็นที่สุด ถ้าเราไปแจ้งให้พระราชาทรงทราบนะว่าพบช้างในป่านี้ เห็นทีจะได้บำเหน็จรางวัลเป็นแน่เลย หักกิ่งไม้ทำเครื่องหมายไว้ดีกว่า จะได้มาถูกทาง <laughs> ครั้นมาถึงชายป่า พญาช้างเผือกก็ชี้ทางให้พรานป่ากลับกรุงพาราณสี แล้วพญาช้างเผือกก็กลับคืนสู่ป่าหิมพานต์ ทางด้านกรุงพาราณสี ช้างมงคลของพระเจ้าพรหมทัตผู้ล้มจากไป พระองค์ทรงเกรงว่าจะเป็นลางร้ายของแผ่นดิน จึงรับสั่งให้เสนาอำมาตย์ป่าวประกาศออกไปทุกแว่นแคว้น
กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ้ย หากผู้ใดพบเห็นช้างลักษณะดี คู่ควรเป็นราชพาหนะของพระราชา ให้รีบเข้ามากราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ จะได้รับบำเหน็จรางวัลตอบแทนอย่างงาม
คราวนี้ละเราคงจะได้ทรัพย์มากโข หยุดก่อน หยุดก่อนท่านอำมาตย์ข้ามีข่าวดีมาบอกข้าพบช้างนั้นแล้ว ท่านจงพาข้าไปเข้าเฝ้าพระราชาเถิด ประเดี๋ยวจะไม่ทันการ
ถ้าอย่างนั้นตามข้ามาเร็วเข้า
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบเรื่องกับพรานป่าแล้ว ก็มีรับสั่งให้นายหัตถาจารย์พร้อมด้วยบริวารจำนวนหนึ่งออกเดินทางติดตามพรานป่าไป ครั้นจวนใกล้รุ่ง นายหัตถาจารย์ก็รีบพาบริวารออกเดินทาง ผ่านป่ารกทึบ ภูเขาน้อยใหญ่ ลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์ พรานป่าก็พาเดินไปตามเส้นทางที่เป็นด่านช้าง ลัดเลาะเรื่อยไป จนใกล้ถึงถิ่นอาศัยของพญาช้างเผือก ก็พากันเงียบเสียง หลบซ่อนตัว เมื่อได้เวลากลับจากเที่ยวหาอาหาร พญาช้างเผือกได้หอบเอาผลหมากรากไม้มากมายกลับมาฝากมารดา แต่ด้วยสัญชาตญาณก็ได้กลิ่นมนุษย์โชยมา พลันเหลือบแลเห็นนายหัตถาจารย์อยู่ในสระประทุมนั้น จึงอธิษฐานจิตว่า
ภัยครั้งนี้หาได้เกิดจากชายผู้นี้ไม่ แต่เกิดขึ้นจากสุนัขของเขา ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ด้วยพละกำลังอันมหาศาล ก็จะกำจัดช้างพันหนึ่งให้แหลกลาญลงได้ แม้แต่พาหนะแว่นแคว้นก็จะพังพินาศย่อยยับลง เราจะโกรธไปใหญ่เล่า ศีลของเราก็จะขาดด้วยถูกทำลายเพราะความโกรธนี้
เมื่อพญาช้างเผือกอธิษฐานจิตดังนั้น ก็ได้แต่ยืนนิ่งน้อมศีรษะลง ฝ่ายนายหัตถาจารย์ก็ตะลึงงัน เมื่อเห็นพญาช้างเผือกนั้นสง่างาม มาเถอะนะลูกมา ไปอยู่กับพระเจ้ากรุงพาราณสี ไปเป็นช้างพระราชพาหนะคู่บารมีของพระองค์เถิด ว่าพลางนายหัตถาจารย์ก็ค่อยๆเดินเข้าไปจับงวงแล้วตรวจพิจารณารูปร่างลักษณะ เห็นถูกต้องตามตำรา ก็พาพญาช้างเผือกกลับกรุงพาราณสี พญาช้างเผือกก็ตามไปแต่โดยดี ระหว่างทาง นายหัตถาจารย์ได้ให้บริวารเดินทางล่วงหน้า ไปแจ้งข่าวให้พระเจ้าพรหมทัตได้ทรงทราบ ครั้นพระเจ้าพรหมทัตทราบเรื่องแล้ว ก็พึงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง มีรับสั่งให้เสนาอำมาตย์ทั้งหลายตกแต่งประดับประดาพระนครให้สวยงาม สร้างโรงช้างอันวิจิตรไว้สำหรับให้พญาช้างเผือกยืนโรงณที่นั้น ทันทีที่มาถึงกรุงพาราณสี นายหัตถาจารย์ก็ได้พาพญาช้างเผือกไปอาบน้ำ ขัดสีฉวีวรรณจนเกลี้ยงเกลา พญาช้างเผือกก็ยิ่งงดงามด้วยคุณลักษณะ นายหัตถาจารย์ก็ประพรมด้วยของหอมอย่างดี ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตได้ทรงเตรียมจัดโภชนาหารรสเลิศต่างๆไว้มากมาย แต่ทว่าพญาช้างเผือกหาได้บริโภคอาหารนั้นไม่ ได้แต่ยืนน้ำตาซึม
เรานี้ได้พลัดพรากจากมารดาของเราแล้ว เมื่อไม่ได้เห็นมารดา เราก็จะไม่กินอาหารนี้เช่นกัน ท่านพญาช้างเผือกผู้งามสง่า เชิญท่านลองลิ้มชิมอาหารรสเลิศนี้สักหน่อยเถิดนะ อย่าเศร้าโศก เดี๋ยวจะซูบผอมหมดกำลัง ข้าแต่พระราชา เราจะบริโภคอาหารรสเลิศนี้ได้อย่างไรกันเล่า เพราะเรานี้ต้องเลี้ยงดูมารดาที่ในตาบอดสนิททั้งสองข้าง เมื่อมารดาไม่มีเราเลี้ยงดูแล้ว ก็จักถึงแก่ความตายในไม่ช้า ลาภยศใดๆจึงย่อมไม่มีประโยชน์อันใดแก่เราเลย พญาช้างเผือกนี้เป็นผู้ประเสริฐนัก เลี้ยงดูมารดาในตาบอด ท่านทั้งหลายจงปล่อยพญาช้างเผือกนี้กลับคืนสู่ป่า อยู่ร่วมกับมารดานั้นเสียเถิด
ครั้นพญาช้างเผือกพ้นจากเครื่องพันธนาการแล้ว ก็ได้แสดงธรรมถวายโอวาทแด่พระราชา ให้ดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม มิให้ตกอยู่ในความประมาท เมื่อถวายโอวาทแล้ว พญาช้างเผือกก็รีบทูลลาพระราชาและมหาชนทั้งหลาย กลับคืนสู่ป่าหิมพานต์ในทันที ฝ่ายมารดาพญาช้างเผือก เมื่อไม่เห็นลูกกลับมา ก็รำพึงออกมา ป่านนี้ผลหมากรากไม้ในป่าใหญ่ คงจะงอกงามสมบูรณ์ ด้วยไม่มีผู้เก็บเกี่ยวโน้มกิน เพราะลูกเรานี้พลัดพรากจากไปแล้ว ครั้นเข้าวันที่7ร่างกายที่ไม่ได้ดื่มกินอาหารแม้แต่น้อย ก็เริ่มอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง แต่มารดาพญาช้างเผือกก็ได้รวบรวมกำลังที่มีอยู่ลุกขึ้นมา ใช้งวงต่างไม้เท้า เดินโซซัสโซเซสเปะสปะ ออกมาจนถึงปากถ้ำ และได้หมดกำลังลงณปากถ้ำนั้น ส่วนพญาช้างเผือก เมื่อออกจากกรุงพาราณสีแล้ว วันเดียวกันนั้นก็มาถึงสระประทุม ลงไปถือเอาง่าวบัวและรากบัวได้มากพอประมาณ ก็สูบน้ำจนเต็มงวง แล้วรีบขึ้นจากสระกลับสู่ถ้ำที่พักของมารดา เมื่อมาถึงปากถ้ำเห็นมารดานอนนิ่งอยู่ พญาช้างเผือกก็รีบพ่นน้ำประพรมไปบนร่างกายของมารดาในทันที สายน้ำที่เย็นฉ่ำเมื่อกระทบร่างกายเสมือนสายฝนที่โปรยปลายลงมา มารดาพญาช้างเผือกรู้สึกตัวขึ้น เพ้อรำพันด้วยน้ำตาโอคลอ ฝนอะไรหนอ ทำไมช่างมาตกในที่ที่ไม่ควรตก อันลูกในอกที่เกิดจากครรภ์ของเรานี้เป็นผู้ดูแลเรา ไฉนจึงมาพรากจากเราไปเสีย
แม่จ๋า เชิญแม่รวบรวมกำลังลุกขึ้นมาเถิด ลูกของแม่ได้มาอยู่ตรงหน้าแม่นี้แล้ว พระราชาได้ส่งคนมาจับเพื่อเป็นราชพาหนะพระที่นั่งทรง บัดนี้พระองค์ทรงโปรดปล่อยลูกกลับมาแล้วจ้ะแม่จ๋า
มารดาพญาช้างเผือกพอได้ยินเสียงนั้นก็จำได้แม่นยำว่าเป็นลูกกลับมาแล้วเป็นแน่ น้ำตาที่เอ่อคลออยู่ก็หลั่งไหลพรั่งพรูอาบแก้มด้วยความปิติยินดี กล่าวอนุโมทนาแด่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตได้ทรงเลื่อมใสพญาช้างเผือกที่มีความกตัญญูต่อมารดาเป็นอันมาก ทรงให้สร้างบ้านช้างณที่ใกล้ถ้ำแห่งนั้น แล้วให้ตั้งภัตตาหารเพื่อพระราชทานแก่พญาช้างเผือกและมารดาในที่นั่นเป็นประจำทุกวัน เมื่อมารดาพญาช้างเผือกถึงแก่อายุขัย ล้มจากไป พญาช้างเผือกก็ได้ทำการฝังศพของมารดา แล้วเดินทางไปสู่อาสมบทชื่อกาลันทกะ ทำการปฏิบัติฤาษี500 ตนที่อยู่ณที่นั้น ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัตเมื่อพญาช้างเผือกได้จากป่านั้นไปแล้ว ได้ตรัสสั่งให้เอาศิลามาแกะสลักเป็นรูปจำลองเสมือนพญาช้างเผือก ตั้งไว้ให้เป็นที่สักการะบูชา เพื่อรำลึกถึงคุณความดีของพญาช้างเผือกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาผู้ให้กำเนิด จนกระทั่งสิ้นอายุขัย พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ และมหาชนทั้งหลายต่างซาบซึ้ง และทำหน้าที่ของบุตรที่พึงมีต่อมารดา ดังเช่นพญาช้างเผือกเลี้ยงดูมารดา หรือมาตุโกสกชาดก หนึ่งในนิทานชาดก500 ชาติ ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี บุคคลใดมีความกตัญญูต่อมารดาบิดา และผู้มีพระคุณ อานิสงส์จะนำพาแต่สิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตของทุกคนเช่นเดียวกัน